สู้เขา สู้เขา ก้าวต่อไป ก้าวต่อไป พลิกตัวให้ได้นะ อ้าว หมายข้างเฉยเลยครับ เนี่ยตัวนิดเดียว เดี๋ยวผมให้ดูกับขนาดนิ้ว เห็นไหม ข้อนิ้วเดียว ลูกหอยหวานแบบปากบางอ่ะ อย่าไปเอามัน ปล่อยไว้ครับ เดี๋ยวไปรอดูตรงที่พี่ชายผมขูดอยู่ดีกว่าครับ นี่ครับ เดินเดินมาผมมาเจอเหยื่อที่ใช้ตกปลานะ ดูดูดูเห็นไหม ดูมันยืดตัว เนี่ยปลากระพงแดง อังเกยอะไรพวกนี้ กับเห็ดโคน ปลาทรายอะไรพวกนี้ชอบเลย เดี๋ยวปล่อยดูนะ เดี๋ยวรอดูมันขุดดินลงไป เดี๋ยวรอดูกัน เริ่มฝังตัวลงไปแล้วเห็นไหม เห็นไหม เจาะลงไปแล้ว มันยืดตัวลงไปแล้ว นะ ค่อยๆ ชอนไชเข้าไป ทีละนิด ทีละนิด ทีละนิดนะ เห็นไหม เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะตั้งเหมือนตัวอะไรตั้งโดเลย เดี๋ยวค่อยดูนะ เนี่ย ค่อยๆ ลงไปแล้ว น่ะ เหมือนตัวอะไรตั้งโดขึ้นมาเลยนะ เนี่ยเวลาปลามันหากินตามพื้นทราย ถ้ามันเจออย่างเงี้ย มันก็จะตอดดึงไปเลย เนี่ย ไอ้แบบนี้เลย เกี่ยวเหยื่อ อังเกย กระพงแดงชอบมากเลย เจ้าตัวแบบเนี้ย คนต้องตาดีจริงๆอ่ะ ถึงจะเห็นแบบนี้ โน่น แต่ว่ามันไปมิดแล้ว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเดินไปหาพี่ชายจริงๆแล้วครับ เอาละครับ มาถึงตรงที่พี่ชายผมขูดอยู่นะ ได้ตัวขนาดนั้น ผมพามาดูในถัง มันก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เนอะ ตัวใหญ่ก็ประมาณ 2 ข้อนิ้ว ประมาณ 2 ข้อนิ้วชี้นะ มันไม่ใช่หอยตลับแบบนู้นนะ ให้ดูที่ลายมันเนี่ยนะ มันจะเป็นหยาบๆ แต่ถ้าเป็นหอยตลับ เปลือกมันจะมัน ลักษณะคล้ายกับหอยลายอ่ะ ผมเรียกหอยหวานปากบาง ก็ใช้ได้อยู่นะ ประมาณ 3-4 กิโลได้แล้วมั้ง นั่งขูดเล่นๆ แบบนี้ ตามทราย พอได้อยู่ได้กินครับ เอาละครับ วันนี้มาอีกหนึ่งตัวนะ ปูทองหลาง แต่ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ เดี๋ยวผมจะเอากลับไปชั่งแล้วเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ว่าตัวนี้กี่กิโลนะ แต่ไซส์นี้มีตัวกิโลแน่นอน เดี๋ยวค่อยรอดูครับ เอาละครับ กลับมาแล้ว สรุปตัวนี้ชั่งเมื่อกี้กิโล 2 ขีดครึ่ง ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ แต่ว่าเล็กกว่าตัวเมียตัวนี้แล้ว เป็นตัวผู้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าป่าเหมือนเดิม เนื่องจากมรสุมเข้านะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันครับ พรุ่งนี้ว่าผมจะได้อะไรมาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ